สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเลยกันไปดูกันเลย นี่ค่ะเราก็มาดูกันเลยเห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายนะคะ อืม มืดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ทยอยดูทีละ ทีละอันกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูอันแรกกันเลย นี่ค่ะ คืออันแรกนะคะที่เราจะ ให้ดูนะคะ นี่ นี่นะคะเป็นมกแชร์ นะคะ ซื้อมาหลายบาทมาก โอเคค่ะ มาดูอันต่อไปกันเลย นี่ค่ะคืออันที่สองนะคะ ถักเอง ถักกับยางถักนะคะง่าย นะคะ ค่ะมาดูอันที่สามกัน นี่ เห็นแวววับแต่ไกลเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูอันที่สี่กัน นี่ค่ะมุกไม่แท้นะคะนี้
เดี๋ยวเอาปลาได้
สอง โอเคค่ะ
แกงเดี๋ยว
ดูอีก
ทอดมาอะไร
มาดูกันเลยอีก เอออันที่ ห้านะคะ นี่ค่ะ อันที่ห้า
แกงจวนแกง
อืม อันที่หกกันเลยนี่ค่ะอันที่หก อันที่เจ็ด นาฬิกา นะคะ
ตีปากเลยเดี๋ยวพูดเลย
แล้วก็มาดูนาฬิกาอีกอันหนึ่งกันนะคะนาฬิกาอีกอันเป็น G-Shock ของแท้นะคะ
สีขาว
โอเคค่ะ มาดูสร้อยคอกันค่ะ คือสร้อยคอ แบบ มาดูแหวนกัน นี่นะคะแหวน ที่เห็นอยู่เลยค่ะ แล้วก็ แบบนี้ ก็แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย